ในแง่ของการบริหารเนี่ยจริงๆก็ถือถ้าเกิดนับในแง่ของ ธุรกิจเช่าซื้อ
ฮะ
เราก็เป็นรายใหญ่
ครับ
เพราะว่า asset เราก็แสนกว่าล้านใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เราจะบริหารเราจะ handle ยังไงตรงนี้ให้มันมีพัฒนาการที่ทันสมัยแล้วก็สอดคล้องกับ รุ่นพ่อ
ครับ
แล้วก็อนาคตกับรุ่นเราเราจะบริหารมีแนวคิดบริหารยังไง
ครับ ครับ ผมว่ามี room ที่จะเติบโตเยอะมากนะฮะตั้งแต่รุ่น
อืม
founders เองจนมาถึงรุ่นตัวผม
อ่า
นะครับอันที่หนึ่ง เลยก็คือว่าเราจะเน้นความยั่งยืนมากขึ้น
อ่า
นะความยั่งยืนในที่นี้คือไม่ได้ยั่งยืนเฉพาะตัวเรา
ครับ
ในแบบครอบครัวแล้วนะฮะแล้วก็ไม่ได้ยั่งยืนเฉพาะในส่วนของพนักงานหรือว่าบริษัทด้วยแต่ทำไงให้สังคมเราทุกคนและรวมไปถึงกลุ่มลูกค้าเมืองไทยแคปิตอลด้วยมีความยั่งยืนตรงจุดนี้
ครับ อืม
นะฮะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็น challenge ที่ค่อนข้างท้าทายทีนี้ทำไมต้องเน้นความยั่งยืนนะฮะผมบอกเลยว่า ผู้ถือหุ้นทุกคนมีความคาดหวังที่จะได้รับกำไรสุทธิมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะดังนั้นเองถ้าเกิดธุรกิจไม่ยั่งยืนนะฮะกำไรก็จะไม่เยอะส่วนในมิติที่2ความยั่งยืนแล้วนะฮะเราก็จะเน้นการเอา
ครับ
framework ของระดับสากลมาช่วยจับตรงจุดนี้ด้วยนะฮะซึ่งตัว
อืม
benchmark อะไรต่างๆเองเราก็มีการเขาเรียกว่ายืมมาตรฐานของธนาคารโลกมาจับตรงจุดนี้ด้วยนะครับทำให้องค์กรเราเป็นที่ยอมรับในไม่ใช่เฉพาะในนักลงทุนในประเทศแต่รวมไปถึงในต่างประเทศด้วยครับของตัวธุรกิจเมืองไทยแคปิตอลที่เรามองเห็นนะจากเศรษฐกิจที่
อืม
ไม่ได้แข็งแกร่ง
ครับ
นักในช่วงนี้นะฮะเราก็มองว่า ประชาชนหลายคนเองก็ ต้องไปกู้หนี้นอกระบบ
อืม
นะฮะตรงจุดนี้เองก็ผมว่า MTC เองก็อาจจะเป็นหนึ่งใน กลไกที่สามารถทำให้ ประชาชนหลายคนที่ก่อนที่จะไปกู้หนี้นอกระบบ หากเขามีตัวมอเตอร์ไซค์ตัวรถยนต์เองหรือแม้แต่ว่าต้องการกู้ยืมเงินเขาเรียกว่า personal loan ที่วงเงินไม่เยอะมากก็สามารถที่จะมาใช้บริการของ
อืม
MTC ได้ฮะ
คือเหมือนกับก็คือที่พึ่งประชาชนแหละ
ครับครับ
เพราะว่าพอร์ตของเรานี่เป็นพอร์ตจำนำทะเบียนเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
70-80%เราเป็นพอร์ตจำนำทะเบียนเพราะตรงนี้เท่ากับว่า ประชาชนผู้ที่ต้องการเงินทุน ก็ให้นึกถึง MTC
ใช่ผมมองว่าอย่างนั้นแต่การที่จะทำให้เขานึกถึงเราได้อะเราก็ต้องเป็นธรรมกับเขา
ครับ
นะครับดอกเบี้ยก็ต้องเป็นธรรม
อืม
นะครับแล้วก็ตัว ชาร์จเองค่าเก็บ Late payment อะไรต่างๆ ก็ต้องเป็นธรรมกับเขาเพื่อที่จะทำให้เขาอยู่ได้ แล้วตัวเราเองก็อยู่ได้ แล้ว NPL ก็ไม่สูง
เราตั้งเป้าว่าอีกสัก3ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะขยายสาขาไปเท่าไหร่แล้วก็อีก3ปีข้างหน้าเนี่ยเราพอร์ตเราจะเป็นเท่าไหร่ล่ะ
ทีนี้เรื่องสาขาก็ค่อนข้างท้าทายเหมือนกัน อันนี้คือต้องย้อนกลับไปมองว่าเมื่อ 10 ปีก่อนตอนที่MTC เอง IPO ปี 2014 นะฮะ ตอนนั้นเองเรามีสาขาอยู่ที่ประมาณสัก 500 สาขาได้นะฮะ
อืม
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทุกคน Equity Research Analyst เองกองทุนต่างๆ เองก็มองว่าสาขาของ MTC อ่ะไม่มีทางถึง 1,000 สาขาได้หรอก
อ่า
นะฮะ มาวันนี้เราก็ทะลุไป 8,500 สาขาแล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดมองย้อน มองขึ้นไปในอนาคตนะผมมองว่าภายใน 3-5 ปีข้างหน้า ผมคิดว่าประมาณสัก 10,000 สาขา
หมื่นสาขา
น่าจะสมเหตุสมผลครับ
แล้วพอร์ต เราคิดว่า เราจะไปถึงเท่าไหร่ ในสัก3ปีถึง5ปีข้างหน้า
คือสิ่งที่ท้าทายก็คือว่าธนาคารพาณิชย์รายใหญ่ของประเทศหลาย ๆ ธนาคาร นะฮะผมก็เห็นก็มีพอร์ตตั้งแต่ 2 ล้านล้าน
ใช่
บางธนาคารก็ 3 ล้านล้าน
อืม
นะครับหุ้นกู้ outstanding ของอยู่ในตลาดก็ประมาณสัก10 11 ล้านล้านได้นะฮะ MTC เองอย่างที่พี่บอกพี่กฤษบอกก็คือว่ายังไม่ถึง 1%ด้วยซ้ำไป
ใช่
นะฮะเราก็มองว่ามันก็ยังมี room ที่จะเติบโตอยู่
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดมองว่าในอนาคต 3-5 ปีเป็นยังไง ผมมองว่า conservative นะฮะก็ประมาณสัก 10-15%ก็เป็นไปได้นะฮะ
หมายถึงโต10-15%
ต่อปีนะครับพอร์ตสินเชื่อณเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะณเศรษฐกิจแบบนี้
ต่อปี อ่าฮะ ฮะ
เรามองว่า MTC ณวันนี้เองอ่ะเราถือว่าเป็นองค์กรระดับโลกเราด้วยนะฮะ
อืม
เราเองก็อยากจะเทียบชั้นมาตรฐานตัว Microfinance หรือว่า NBFI เจ้าใหญ่ของระดับโลกด้วยนะครับอย่างเช่น
อืม
ในประเทศอินเดียนะครับในประเทศอินโดนีเซียนะครับเราว่าถึงจุดๆหนึ่งเราไม่น่าจะเป็นที่สองรองใครอันนั้นจะเป็นคำท้าทายตรงจุดนี้มากกว่า
อืม